ดีนะคะ เช้าวันนี้แล้วก็ น้องสาวก็ทำผัดกะเพราไก่นะคะ สูตรผัดพริกแห้งนะคะ ผัดกะเพราไก่พริกแห้งนะคะ ผสมพริกขี้หนูนะคะเพื่อนๆค่ะไม่ได้ตำนะคะ สูตรนี้ เมย์ก็ยังไม่เคยทำนะคะ ดูน้องสาวทำนะคะนี่นะคะ ก็เจียวกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกแห้งนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปรวนนะคะ เติมซอสปรุงรสลงไปนะคะ จะผัดใส่หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ต้มนะคะ หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้บ้านนะคะ นี่นะคะ ต้มไว้นะคะ ก็เติมน้ำนะคะ มีน้ำนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดกะเพราง่ายๆทานกันนะคะ ใส่พริกขี้หนูซอยไป พริกขี้หนูก็ต้นที่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่หน่อไม้เลยค่ะ
สุกก่อนหน่อไม้สุกก่อน สุกแป๊บ
เมื่อวานไปแซะน้องสาวไปแซะได้ต้อง 6-7 หน่อนะคะเพื่อนๆหน่อไม้ ช่วงนี้หน่อไม้ชุกนะคะฝนลง เหยาะน้ำตาลสันโดษนะคะ ที่บ้านทานเผ็ดมากไม่ได้นะคะเพราะแม่ทานด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดกะเพราสูตรพริกแห้งนะคะ ผสมพริกขี้หนู ประมาณเราอยู่ไกลตลาดนะคะ ประมาณ9 กิโล
หน่อไม้ค่ะ
ก็ ต้อง รอรถนะคะ รอรถกับข้าวมา จะสายนิดหน่อย นอกจากว่าไปตลาดเราก็ซื้อเก็บไว้ ซอสดำนะคะ ซอสดำ ซอสญี่ปุ่น เพิ่มสีสันนะคะ ชิมรสชิมรสค่ะ นี่นะคะกะเพราก็เตรียมไว้แล้วนะคะกะเพราก็ต้นที่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ สูตรน้องก็จะเป็นใช้ซอสของญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆ อะไรก็เรียกซอสโชยุ แล้วก็เติมน้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ
ผัดกะเพราไก่
ไม่เค็มเหรอไม่เค็มเหรอ เรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะใส่กะเพรานะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนสุดท้ายแล้ว โยนลงไปเลยนะคะกะเพรา ก็แป๊บเดียวก็สุกนะคะกะเพราก็ได้ผัดกะเพราไก่ใส่หน่อไม้ง่ายๆนะคะสไตล์ของสูตรของน้องนะคะสูตรของน้องสาวนะคะ วันนี้น้องสาวเป็นคนผัดนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ไปปั่นจักรยานเพิ่งจะกลับมานะคะ นี่ค่ะน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะมาจะมาทานด้วยกันนะคะ ฝากติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ